สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องโชคทองคำดั้มซิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ มาเบิ่งอัน เจ้าอยู่อันฟังทางคูขันครับ ปากขยายเองครับ เจ็ดสิบขยายปาก ร้อยห้าครับ มาดูผลงานว่าเขาสิคล่องบ่ครับแต่ว่าเขานี่สิทรงสิบางๆอยู่ครับ ใส่ปากใหญ่แห้งครับ เกี่ยวดันคอ ปากกวงแห้งครับ มีน้ำครับบ่ค่อยจวดปานใด ไทยอันเบิ่งไกลๆบ่ได้ครับ ตอนมีน้ำผมบ่ลงน้ำแล้วน้ำเลิกแห้งครับ ตำหัวเข่า เอ่อถ้าชม คันบ่มีน้ำสิลุยให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้อง เจ็ดสิบขยายปาก ร้อยห้าครับ ก็สิมีโหลดโหลดน้อยๆ ฟังเสียงเบิ่ง แต่ว่าเขานี่สิบางแน่อยู่ บ่ถือว่าเขาหนา